วิดีโอนี้นะคะทำไมคุณถึงมักจะเจอบททดสอบที่ยากๆนะคะ พลังงานนะคะที่ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวเองหรือไม่รู้ตัวเองก็ตาม แต่การเจออุปสรรคปัญหานะคะหรือการถูกทดสอบหรือต้องได้รับแบบทดสอบในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะหนึ่งเลยเพื่อกระตุ้นนะคะในสิ่งที่คุณอาจจะรู้ตัวอยู่แล้ว แต่คุณไม่มั่นใจในตัวเอง 2. เพื่อทำให้คุณรู้ตัวเองนะคะว่าคุณนั้นมีพลังงานเหล่านี้หนึ่งเลยนะคะความมั่นใจ พลังงานของความเป็นคนที่มั่นใจในการที่จะลงมือทำนะในการที่จะใช้ชีวิตเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆนะคะพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะคะความสมบูรณ์ในตัวเอง ความสมบูรณ์ที่ว่าเนี่ยคือแน่นอนอะคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเราไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆแล้วคุณนั้นเต็มเปี่ยมนะคะไปด้วยความหวังความมั่นใจ คนที่อาจจะแบบมีพลังงานนะคะในการที่จะได้รับเนาะได้รับสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะหรือว่าการไขว่คว้านะคะเพื่อไปสู่จุดหมายปลายทาง เพราะนั้นเป็นพลังงานที่เต็มเปี่ยมนะคะไปด้วยความหวังความมั่นใจ พลังงานของการขับเคลื่อน พลังงานของคนที่เหมือนอยากได้อะไรต้องได้ อยากทำอะไรจะต้องไปถึงฝั่งฝันให้ได้ ซึ่งพลังงานเหล่านี้ค่ะนะคะบางทีเนาะถ้าเกิดไม่ถึงจุดจุดหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยจุดที่เป็นบททดสอบ อุปสรรคปัญหาความล้มเหลว คุณจะไม่มีทางรู้ศักยภาพเหล่านี้ที่มีอยู่ในตัวคุณเลย หรือคุณจะไม่มีทางมั่นใจอะค่ะว่าคุณสามารถทำได้นะเพราะนั้นบางครั้งสิ่งเหล่านี้ค่ะเข้ามาเพื่อให้คุณนั้นรู้ตัวเอง รู้ศักยภาพนะคะว่าตัวเองนั้นทำอะไรได้มากแค่ไหน พลังงานของความเป็นคุณนะคะที่เหมือนมีความละเอียดลึกซึ้งเข้าอกเข้าใจนะคะเหมือนจะได้เรียนรู้อะค่ะว่าอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างเนาะหรือบางเรื่องอะที่คุณอาจจะมองข้ามไป เพื่อทำให้ความสมบูรณ์ในจุดนี้นะคะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ละเอียดอ่อนมากขึ้น เข้าอกเข้าใจอะไรมากขึ้น ต้นเหตุ สาเหตุ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เข้าใจหรือมีมุมมองอะค่ะที่มัน รอบคอบละเอียดนะคะ แยบยลมากขึ้น พลังงานของการเหมือนต้องได้ตื่นรู้อะค่ะนะคะ คือทุกอย่างที่เข้ามาถาโถมเข้ามานะคะ ล้วนแล้วแต่ทำให้คุณได้เข้าใจและตื่นรู้ ตื่นรู้ที่ว่าเนี่ยบางทีอาจจะแบบ เพียงแค่จุดเล็กๆอะค่ะ สิ่งรอบตัวของคุณอะนะคะ สิ่งเล็กๆรอบตัวว่าเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย เพียงเพื่อให้คุณได้เข้าใจได้มองเห็นอีกมุมมองของตัวเองเนาะ อาจจะเป็นทั้งด้านดีด้านไม่ดีอะค่ะ เพื่อให้คุณได้ตระหนักและเข้าใจนะคะ เปลี่ยนปรับปรุงเป็นคนใหม่ คุณในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ เพราะนั้นเหมือนเป็นการให้ได้เรียนรู้จากตัวเองนะคะ ในอดีตและปัจจุบันให้ได้เปรียบเทียบให้ได้เห็นนะคะ ข้อดีข้อเสีย พลังงานที่เหมือนทำให้บางครั้งอะค่ะ ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่มีมากขึ้น ในสิ่งที่เป็นมากขึ้นนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบโหยหา หรือว่ารอคอยบางอย่างที่อาจจะเป็นปัจจัยภายนอก หรือเป็นสิ่งที่มันแบบ ไม่ได้จำเป็นจริงๆ จนเราอาจจะลืมสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ หรือเราอาจจะลืมความเป็นเรา หรือความสุขที่แท้จริง นั่นคืออาจจะเป็นสิ่งเล็กๆอะค่ะ ที่ทำให้คุณได้รู้สึกเบาสบาย ให้คุณได้รู้สึกผ่อนคลาย หรือความสุขที่แท้จริงบางที คุณอาจจะแบบมองข้าม มองเลยไป มองผ่านไป ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ แบบทดสอบอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ทำให้คุณได้หันมองอะไรละเอียดมากขึ้นนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการมองเห็นตัวเองนะคะ เห็นสิ่งรอบตัวที่ใกล้ชิดกับเราจริงๆ จนบางครั้งเนี่ยเรามองข้ามไป และแน่นอนว่าพลังงานของการเหมือนได้หยุดนิ่งนะคะ หยุดนิ่งได้มองนะคะ ได้รับข้อมูลข่าวสารนะคะ หรือว่าการเตือนบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นเห็นผลลัพธ์จากการกระทำเนาะ ผลลัพธ์จากการกระทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณจะได้รู้สึกพิจารณามากขึ้นนะคะ นะ พิจารณาตัวเอง พิจารณาหรือว่าตระหนักในสิ่งที่บางครั้งเนี่ย เราอาจจะแบบหลงลืมนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทิฐินะคะ หรือว่าอีโก้ที่อาจจะเข้ามาครอบงำเรานะคะ หรือว่าสิ่งที่เราแบบทำลงไปโดยที่เราไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีมากขึ้น มันจะทำให้เราเหมือนหยุดคิดนะคะ พิจารณา บางครั้งอะค่ะ เหมือนเป็นพลังงานที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า ตัวเราก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ส่วนเล็กๆ ที่อาจจะยังมีอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือเหนือกว่านะคะ เหมือนได้เข้าใจอะไรเหล่านี้เนาะ ความสุขนะคะ ที่บางที เห็นถึงความสมบูรณ์แบบนะคะ หรือความสุขที่อาจจะไม่ต้องเลิศเลอค่ะ แต่เป็นเพียงความรักเนาะ หรือว่าการมีความเขาเรียกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กันและกันน่ะกับคนใกล้ชิด คนในครอบครัวสัตว์เลี้ยงนะคะ พลังงานที่แบบรายล้อมนะคะ หรือรวมไปถึงความรู้สึกที่คุณอาจจะได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ที่บางทีมันอาจจะไม่ได้ต้องยิ่งใหญ่อะไรเลยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าพลังงานเนาะที่เหมือนการต้องเผชิญใช่ไหมคะ ถูกทดสอบนะคะ เรื่องราวต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยทำให้คุณได้ตระหนักได้รู้นะคะ ได้เห็นสิ่งที่คุณอาจจะเป็นอยู่แต่คุณมองข้ามไปนะคะ หรือว่าได้ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงอะค่ะ จากคนนึงเนาะ จากพลังงานเดิมๆ ได้ปรับปรุงตัวเอง ได้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ที่มีพลังงานที่ดีขึ้น มีคุณค่ามากขึ้น เข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ มุมมองใหม่ๆ ทัศนคติใหม่ๆ ขอพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ทักษะเนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกระตุ้นน่ะ หรือได้รับการกระตุ้นให้คุณมีทักษะเรียนรู้ หรืออยากที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ เหมือนอยากทำให้ตัวเองดีขึ้น หรือแน่นอนน่ะ บางคนน่ะอาจจะมีความรู้มีศักยภาพอยู่แล้ว แต่อาจจะด้อยค่าตัวเอง หรือมองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะนั้นการที่คุณได้เผชิญกับอุปสรรคปัญหาแบบทดสอบต่างๆ นั่นก็คือการกระตุ้นให้คุณนะคะ มองเห็นศักยภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะ พลังงานของความอุดมสมบูรณ์เนาะ นี่อาจจะเป็นเป้าหมายหลักอะค่ะ เป้าหมายหลักเนาะในการที่จะเหมือนทำให้คุณนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ ทำให้คุณเหมือนดิ้นรนต่อสู้นะคะ เพื่อแสดงศักยภาพให้มากที่สุด และนำคุณนั้นไปสู่ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์นะ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น ซึ่งเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า ก่อนที่เราจะได้อะไรที่มันเลิศเลอเนาะ ความสมบูรณ์นะคะ ความสำเร็จเนี่ย มันต้องผ่านจุดที่ยากลำบากนะคะ ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าไม่มีอะไรนะที่ได้มาโดยง่าย ในขณะเดียวกันเนี่ย เป็นพลังงานที่ทำให้เห็นนะคะว่าความเป็นคุณนั้นมันสมบูรณ์มากพอนะ ที่คุณควรจะเห็นคุณค่าตรงนี้ แล้วก็ใช้พลังงานดีๆในตัวเองนะคะ ในการสรรสร้าง ในการแก้ปัญหา ในการเผชิญกับทุกอุปสรรคที่เข้ามาทดสอบคุณนะคะ และพลังงานของการเหมือน การ ค้นหาสืบหาการผจญภัยนะคะ เนี่ยแหละทำให้คุณเหมือนได้เปิดหูเปิดตานะคะ เปิดโลกทัศน์ของตัวเองมากขึ้นนะคะ จากที่อาจจะอยู่เพียงจุดเดิมๆนะคะ ในโลกแคบๆ ทำให้คุณได้เห็นอะไรมากขึ้น ได้เปิดโลก เปิดทัศนคตินะคะ หรือว่าเปิดมุมมองของตัวเองนะคะ ให้ได้เห็นอะไรมากขึ้น ให้ได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่มันอาจจะยากขึ้นนะคะ กว้างขวางยิ่งใหญ่มากมายหลากหลายมากขึ้น ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับคุณทั้งนั้นเลยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของความเป็นนักผจญภัยของคุณเนี่ยแหละค่ะ คุณอาจจะชอบการเรียนรู้ผจญภัยชอบเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าค่อนข้างจะมีใจที่แบบรักอิสระนะคะ ซึ่งนี่แหละคือเหมือนเป็นการกระตุ้นนะคะว่าชีวิตของคุณนั้นอาจจะต้องการสิ่งเหล่านี้นะ หรือว่าคุณอยากจะมีชีวิตในรูปแบบนี้ เพราะนั้นการที่ได้พบเจออะไรที่หนักหน่วงนะคะ อาจจะเหมือนเป็นเส้นทางของการเปลี่ยนชีวิตของคุณ ให้คุณไปสู่ ความเป็นตัวเองอะค่ะ ในสักวันหนึ่งเนาะ ความเป็นตัวเองที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบ นึกจะเป็นเลยเนี่ย บางเรื่องเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายซะทีเดียว แต่มันอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหานะคะ อย่างเช่นอาจจะอยากมีชีวิตในรูปแบบนี้ อยากใช้ชีวิตในแบบนี้นะคะ ที่อาจจะต้องผ่านการทดสอบบางอย่างก่อน หน้าไพ่อย่าง บางครั้งอะนะคะ การที่เราจะเป็นอะไรบางอย่างแบบสมบูรณ์แบบเนี่ยค่ะ นะคะ มันก็ โลกแห่งความเป็นจริงเนาะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นได้ซะทีเดียวนะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะอยากมีอิสระทางการเงิน อิสระในเรื่องของเวลา และอยากจะไปท่องโลก อยากเป็นอิสระท่องเที่ยว อยากผจญภัย ซึ่งพลังงานเหล่านี้นะคะ ในโลกแห่งความเป็นจริงบางครั้งเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาก่อนในการที่จะผ่านอุปสรรคบางอย่าง เพื่อให้คุณสามารถทำตามความฝัน ทำตามเส้นทางที่ตัวเองอยากจะเป็นนะคะ เพราะนั้นบางครั้งนะคะมันก็อาจจะต้องอดทนเนาะเพื่อที่จะนำพาตัวเองค่ะไปสู่สิ่งเหล่านั้น ในขณะเดียวกันน่ะอาจจะเป็นลักษณะของการเหมือน ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้กับคุณนะคะ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าต้องขวนขวายและ หรือจะต้องหาหนทางและว่าจะทำยังไงให้ไปสู่จุดนั้นจุดนี้ได้ หรือเพื่อให้ตัวเองนั้นผ่านพ้นจากจุดที่เป็นอยู่เนี้ยไปให้ได้นะคะ